สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะมาพบกันอีกแล้วเนาะจากกับแนวทางลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะจะเดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ แต่ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลของวันที่ ยี่สิบสี่ กันก่อนเนาะจ้ะว่าแนวทางออกตัวใดแน่เนาะผลวันที่ ยี่สิบสี่ ผลที่ออกเนาะจะชุด หก ตัว สอง สอง แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ เนาะ สอง สอง แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ ส่วนล่างเนาะจะล่างก็จะมีชุด สี่ ตัว ห้า ตัว หก ตัวเนาะเพราะว่าบางทีบางท่านเพิ่นก็เล่นบ่คือกันเนาะจ้ะล่างชุด หก ตัว สอง สอง ห้า ตัว สอง แปดนะจ๊ะส่วน สี่ ตัว แปด สี่ เนาะบนนี่ก็ใส่เป็นตัวเดียวกันเนาะจ้ะสามตัวบน สี่ หนึ่ง ศูนย์เนาะจ้ะ ก็หามาเบิ่งแนวทางที่แอดให้เนาะ แอดให้วิ่งรูดหาจะวิ่งรูดหาในรอบนี้รูดไปเนาะจ้ะรอบนี้รูดไปเนาะส่วนหนึ่งศูนย์บนเนาะจ้ะหนึ่งศูนย์บน หนึ่งศูนย์บนเข้าเด่นหนึ่งเนาะจ้ะเด่นหนึ่งส่วน ตัวที่แอดจับออกมาให้รูดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ส่วนล่างล่างมีสองสอง สองสองเข้าเด่นสองวิ่งรูดเนาะจ้ะ ตัวที่แอดจับมาให้มีสองห้าสองหนึ่งเนาะรูดเนาะจ้ะสองแปด สองแปด มาตัวเด่นเนาะตัวเด่นแปดสองแปดอยู่ในตารางวันเนาะจ้ะของชุดห้าตัวเนาะ ก็รูดไปเนาะจ้ะเขาแต่ตารางวันแปดสี่เนาะจ้ะแปดสี่ก็ บ่มีเนาะมีแต่ เด่นแปดเนาะจ้ะเด่นแปด นี่มีแปดหาหาแปดเนาะแปดเก้า รูดไปเนาะจ้ะส่วนสามตัวเนาะจ้ะสามตัวสี่หนึ่งศูนย์เนาะสี่หนึ่งศูนย์กับบ่มีเนาะจ้ะก็รูดไปเนาะสี่ตัวแปดสี่หนึ่งศูนย์ รูดไปเนาะในรอบนี้เนาะจ้ะเขาแต่ในตารางวันสองหนึ่งแปดเนาะจ้ะ นอกนั้นก็รูดเนาะจ้ะพี่น้องจ้าตัวเด่นเฮาเจ็ดกับบ่มาหากับบ่มาเก้ากับบ่มาเนาะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแนวทางมีเขามีรูดเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ เราก็มาตามต่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันเลยเนาะ วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ้ะพี่น้องจ้าถ้ามักถ้าชอบค่อยตามเนาะแนวทางที่แอดมินให้ไปเนาะถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ กล่องแอดคือบ่โฟกัสเนาะ เห็นบ่เนาะจ้ะชัดบ่เนาะ มันคือบ่ค่อยโฟกัสปานใด อืมกล่องคือเป็นจังซี่พี่น้องจ้า คือเป็นมั่วๆหรือมันไกลเกินบ่ เห็นอยู่ดอกเนาะ ส่วนตัวเด่นน่าจะตัวเด่นที่แอดให้ในมือนี้เนาะ ลาวพัฒนา เด่นก็จะมีเก้า สี่ หก สองห้า สามเนาะ ให้เด่นที่ เด่นห้าวิ่งรูดนะจ๊ะส่วน ชุดที่แอดจับออกมาให้เนาะสองตัวก็จะมีสามห้า หกสี่ เก้าสี่ ห้าเก้า สองห้า หกสอง ห้าสี่หกห้าเนาะ สามตัวสามตัวก็จะมี สองสามห้า สี่สองห้า หกสองสามห้า ห้าสี่สองห้าเนาะ ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจะถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะจะชมเพื่อความบันเทิงเนาะจะพี่น้องจ๋า แนวทางทุกตัวที่ได้มากก็เกิดจากการคิดคำนวณเนาะอาจจะเขาบ้างรุดบ้างป้าปนกันไปเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าส่วนตัวเด่นแอดให้เก้าสี่หกสองห้าสามเนาะแอดให้เป็นวิ่งรูดหาเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบตัวอื่นก็วิเคราะห์พิจารณาเอาไปนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะมีสองมีเก้ามีสี่มีหกมีสามเนาะจ้ะ ส่วนสองตัวนี้แอดก็จับมาจากตัวเด่นเนาะจ้ะสามตัวสี่ตัวก็จับในตัวเด่นได้เลยเนาะวิเคราะห์พิจารณาเอาลองจับเองได้เนาะจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ออกมาให้เนาะเพื่อแอดมือบ่แม่นเนาะจ้ะก็ลองจับเองได้เนาะ ส่วนตัวที่แอดเน้นเนาะจ้ะก็จะมีสามหาเนาะ สามหาเก้าสี่ สองห้าหกห้าเนาะจ้ะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเนาะมักคู่ใดชอบคู่ใดก็ หยิบจับไปใส่เป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้ะหกกับเก้าย้ำว่าเป็นตัวเดียวกันเนาะจ้ะมักคู่ใดชอบคู่ใดก็กลับหัวเอาเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่หกสี่สี่เก้าก็สามารถเป็นไปได้คือกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเก้าสี่หกสี่เดี๋ยวก็ตัวเดียวกันแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ลองวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะ ส่วนสามตัวกับสี่ตัวแอดก็ให้เป็นแนวทางเนาะจ้ะ อาจจะ บ่ทันได้เข้าดอกนะจ๊ะพี่น้องจ้าแต่ก็บ่แน่เนาะรอบนี้อาจจะมาก็ได้ก็ขอให้มาเนาะแตกสามตัวสี่ตัวเนาะจ้ะสองตัวบนล่างเนาะ ขอให้มาเนาะในวันที่ยี่สิบเจ็ดกะสำหรับพี่น้องท่านใดมารับชมแล้วกะขอให้มีโชคมีลาภนะจ๊ะลำลำรวยๆปังๆกันเนาะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้าไว้พอกันคลิปหน้าแนวทางหน้าสวัสดีค่ะ